ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ วันนี้เราอยู่กับคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มนต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ วันนี้มนได้การ์ดนะคะ Manifestation and Affirmation นะคะ มาด้วยเนาะ ก็ Creative Positive Change in Your Life นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะ manifest นะคะ เรื่องราวชีวิตเราไปในทิศทางไหนดีนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ในเรื่องราวของความรัก มาดูกันว่าในช่วงนะคะ ส่งท้ายปี 2567 นี้นะคะ เรื่องราวความรักนะคะของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เริ่มกันเลยค่ะ มนขอเลือกมา1ใบนะคะ เป็นพลังงานเริ่มต้นนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟกันก่อน I express myself fully as an act of self-love เนาะ มนเชื่อว่าหลายคนในที่นี้เนี่ย เวลาที่เราจะมีความรักเนาะ มนว่าเราอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆนะคะ จริงๆสิ่งที่เราทำได้และแสดงออกได้ในเวลานี้ในการรักตัวเอง การที่มีแบบ self love นะคะ การแสดงออกมาแบบนั้นน่ะ เหมือนเรา full เรา fill ตัวเองแบบให้เต็มเนาะ ในรูปแบบของพลังงานการที่เราเริ่มต้นจากการรักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็แสดงออกมาเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย คุณจะได้ดึงดูดโอกาสความรักความสัมพันธ์ที่ใช่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะทุกคน เราขอไปดูกันที่พลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เด็กถือไม้เท้า 10 ถ้วยนะคะ มีพลังงาน 3 เหรียญ The Tower ค่ะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันจะมีในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่นะคะ การที่จะมีการไปต่อหรือการหันหน้าเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะ ในประเด็นต่างๆ มันว่าคุณอยู่ในจุดของการที่มีการพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวตนนะคะ มีโอกาสทางความรักที่ปรากฏขึ้น มีการเริ่มต้น มี passion มีพลังงานการ support ในเรื่องราวของความรู้สึกต่างๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสในการเริ่มต้นที่ดี พลังงานในตรงนี้มันว่าอยู่ในจุดของ การเติมเต็มชีวิตครอบครัว ความ happy ความแบบความสุขในชีวิตความเป็น Family มันว่าคุณมองหา ใครสักคนที่สามารถเข้ามานะคะ ตอบโจทย์ คนที่เป็นพลังงานความอบอุ่นใจนะคะ เป็นพลังงานความอบอุ่น ที่ดีนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณได้เนาะ พลังงานตรงนี้ที่จะขึ้นมามันว่าพูดถึงในเรื่องของการ support ความรู้สึก พูดถึงการพยายามมุ่งมั่นตั้งใจกับ แนวทางหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ support พลังงานพลังกายพลังใจเนาะ ฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องทำให้คุณอยากเปิดโอกาสจริงๆ มันบอกเลยว่าช่วงสิ้นปีนี้พลังงานคุณน่าจะมีอะไรที่มันเหมือนกับเหนือความคาดหมาย มีเรื่องราวเซอร์ไพรส์ มีอะไรที่มัน ไม่คาดคิดมาก่อน มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใน way ที่รู้สึกว่า มันไม่ทันตั้งตัว หรือว่าเกินจากความคาดหมายของเราไปมาก หรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันกว่าที่เราคิดนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมนว่าถ้าในช่วงก่อนสิ้นปีนี้น่าจะเป็นคนที่คุณนึกไม่ถึง คาดไม่ถึงนะคะ ว่าจะเจอนะ ประมาณนี้เนาะในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะ มนจะขอไปดูกันนะคะ ไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะ ที่จะ ขึ้นมาในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ จะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ ราศีธนูค่ะ มาดูกันนะ สามไม้เท้านะคะ มีไพ่ The Moon Wheel Fortune นะคะ 8 ถ้วย มีพลังงาน Six of Wands นะคะ ขึ้นมาเนาะ 6 ไม้เท้า พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มันมองว่าอยู่ใน step ของ การเหมือนหันหลังให้กับแนวทางหรือว่าโอกาสใน ความสัมพันธ์บางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มีพลังงานของ passion มีพลังงานของความรู้สึกที่เราอยากจะทำเป้าหมายของเราให้มัน success สำเร็จนะคะ บางคนน่ะถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ใช่พื้นที่ของคุณ มันไม่ได้แบบ matching สำหรับตัวคุณนะ มันว่าคุณเลือกในการที่จะเดินออกมาจากสถานการณ์ปัญหานั้นๆนะคะ ประมาณนี้เลย ให้พลังงานแบบที่มันรู้สึกว่ามันมีในเรื่องของความคิดเยอะ มีความคิดมาก มีความกังวล บางอย่างขึ้นมา เหมือนคุณจะทำตาม feeling แล้วก็ ทำตามความรู้สึกของตัวคุณเองด้วยอะค่ะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มันขอไปดูกันต่อว่าเป็นยังไง แต่มองว่าจะมีจังหวะของการเปลี่ยนแปลงเหมือนรอโอกาสรอคอย โอกาสพลังงานอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ มันขอดูหน่อยว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานความรักที่จะเข้ามาหาคุณก่อน สิ้นปีนี้จะเป็นในทิศทางไหนคะ ชาวธาตุไฟ The Fool ขึ้นมานะคะ Six of Swords มีพลังงาน 2 เหรียญนะคะ Two of Swords มีพลังงาน 3 ถ้วยนะคะขึ้นมาเนาะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เป็นในรูปแบบของความเป็นอิสระนะคะ ความเป็น แนวทางที่แบบอยากไปต่อ หรือว่ามีโอกาสในการที่จะ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นเนาะ มีโอกาสมีทางเลือกอะค่ะ ในทิศทางในแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ จะซ้ายดีจะขวาดีจะยังไง มันว่าคุณมีโอกาสให้คุณมาได้แบบ พิจารณาหรือว่าตัดสินใจพลังงานที่เข้ามาเนี่ย มันว่าบางคนน่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ เข้ามาจากการเป็นกัลยาณมิตร เข้ามาจากความเป็นเพื่อนนะคะ หรือมาเป็นที่ปรึกษามาเป็นคนที่แบบ พูดคุยกันแล้วพลังงานในตอนแรกอะ มันดูชิลๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมาด้วยใน way ของความเป็น Open Relationship อิสระไม่ได้แบบว่าผูกมัดอะไรกัน แต่ว่าพอได้พูดได้คุยได้ทำความรู้จักกันน่ะ มันมีจุดที่คลิก มีจุดที่รู้สึกว่า balance มีจุดที่รู้สึกว่ามันลงตัว ในทิศทางของกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นโอกาสเป็นทางเลือกบางคนอาจจะมี คนเข้ามามากกว่าหนึ่งด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานเป็นยังไง Queen of Cups นะคะ 4 ไม้เท้า 5 ดาบ The Chariot นะคะ แล้วก็ 8 ดาบเนาะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันเป็นในเรื่องราวของเงื่อนไข เป็นในเรื่องราวของการอยาก แบบวาง step ที่จะไปต่อนะคะ มนว่าพลังงานเนี่ย มันมีโอกาสของการที่จะต้องฟันฝ่ากับปัญหาอุปสรรคหรือทลายกำแพงนะคะ กำแพงหัวใจ กำแพงทางความรู้สึก โอกาสทางความรักที่เกิดขึ้น พลังงาน passion ความมั่นคงนะคะ การที่แบบแสดงออกในเรื่องราวของความรัก ความรู้สึกไปอย่างเต็มที่หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ มันมีแนวทางโอกาสตรงนั้นอยู่ ทิศทางพลังงานตรงนี้มันจะมีในแง่มุมของ การวางเป้าหมาย การวางทิศทางแนวทางนะคะ แล้วก็มนรู้สึกว่าความมั่นคงมันจะก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มีทิศทางที่เป็นการเรียนรู้ มีทิศทางที่คุณจะได้ฝ่าฟันมากๆเลยเหมือนกันนะมนรู้สึกว่าอะไรที่เราจะพยายามอะ มันคงเป็นโอกาสที่คุณรู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าอยากจะพยายามนะคะ มันจะมี passion ตรงนั้นขึ้นมา เหมือนเราก็ต้องทลาย กำแพงทางความรู้สึกอะไรหลายอย่างของเราด้วยนะคะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าพลังงานเป็นยังไงอีกนะคะ ขอดูหน่อยว่าการ take action ที่คุณจะได้รับเนาะ ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวธาตุไฟมาดูกัน มีพลังงาน 5 ไม้เท้า King of Swords ราชาถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วย เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานที่คุณจะได้รับในช่วงเวลาต่อจากนี้ มนว่าเป็นโอกาสในการเริ่มต้น มีพลังงานของการ support นะคะ ในเรื่องราวของความรู้สึก เนาะ มีพลังงานในแง่มุมของ passion มุมมอง ต่างๆ แล้วก็ เป็น เรื่องของความ ตัดสินใจได้ เป้าหมายที่มันชัดมากขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ การ take action ที่เข้ามาเนี่ย มนว่ามีคนที่เขามีอีโก้นะ ในการที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ มีคนที่เขา แบบพยายามมี passion อยากวางเป้าหมาย อยากได้รับ โอกาสในการเริ่มต้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างแบบนี้ด้วยได้นะ แล้วก็มีพลังงานของการที่แบบ มันเป็นความชัดเจน เป็นเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นน่ะ โอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ ประมาณนี้เลย ทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ ไปดูกันต่อว่า แนวโน้มนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ทิศทางเนี่ย มันจะเป็นไปในเวไหน เป็นไปในแนวไหนเนาะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ มนคิดว่ามีคนที่เขาจะ เข้ามา take action ในการขอคุณออกเดท อยากมีโมเมนต์ อยากมีช่วงเวลาดีๆ ร่วมกันกับคุณแบบนี้ได้ด้วยนะ เรามาดูสี 3เหรียญนะคะ มีพลังงาน 9ถ้วย The Devil Temperance แล้วก็มี2ถ้วยนะคะ ขึ้นมาเนาะ มีพลังงานของการแบบพัฒนาตัวตน มีพลังงานของโอกาส รูปแบบความสุข ความรักนะคะ พลังงาน happiness ที่จะเกิดขึ้นแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี มีโอกาสทางความรัก ทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นโอกาสทางเลือกต่างๆนะคะ แล้วก็ มันมองว่ามันเป็นไปในเวที่ค่อยๆขยับพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะมีในเรื่องของการปรับตัวนะคะ มีพลังงานความพึงพอใจอยู่ตรงนี้นะคะ การพัฒนาความพึงพอใจหรือว่าโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีค่ะ รูปแบบความรักคือโอกาสในการได้เริ่มต้นเรื่องราว แล้วก็มนมองว่าคุณจะได้เจอช้อยที่คลิก เจอช้อยที่ใช่ รู้สึกว่าตรงใจ รู้สึกว่ามันคุยกันแล้วถูกคอนะคะ มีแนวโน้มของการ พัฒนาการสานต่อ หรือว่าการเป็นสเต็ปของการแบบ จะมุ่งไปข้างหน้าประมาณนี้ ก็คิดว่าถ้ามีประเด็นอะไรคงจะเป็นในเวของการ หันหน้าเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะ จะปรับตรงนั้นตรงนี้อะไรยังไงได้บ้างเนาะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ The Empress นะคะ Hierophant มีพลังงาน 5 ถ้วยนะคะ 1 ดาบ แล้วก็มีเด็กถือไม้เท้านะคะขึ้นมา ถามว่าพลังงานในช่วงเวลานี้มันจะมีการปรับมีแนวทางอะไรยังไงได้อีกเนาะ มันมองว่า ก็จะไปในสเต็ปของโอกาสการเริ่มต้น มันมีพลังงานความรู้สึกที่เราจะนำ สิ่งที่เราผ่านมามาใช้ในการเป็น บทเรียนในช่วงเวลาเนี้ยค่ะ การปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหา บทเรียนกับแนวทางต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีพลังงานในรูปแบบของ การวางเป้าหมายเนาะที่เป็นการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ชีวิตส่วนตัวหลายๆอย่างคือตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็มันมีการปล่อยวางกับเรื่องบางเรื่อง มีโอกาสมีสถานการณ์ที่รู้สึกว่ามันมีแนวทางในการที่แบบ จะไปต่อในเวไหนอะไรยังไงได้บ้างมีทิศทางของการเริ่มต้นแล้วก็ passion น่ะ แต่มนว่าคุณน่ะยังมีเรื่องราวอะไรที่ยังรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่เสียดายเสียใจติดอยู่ในใจแล้วก็ รอคอยความชัดเจนที่จะเกิดขึ้น ประมาณนี้ มันจะมีการปล่อยวางกับบางปัญหา แล้วมนว่าคุณจะมีแนวทางออก หันหน้าเข้ามาหาจุดกึ่งกลางมาจูนกันตรงกลางนะคะ ประมาณนี้เลย เราขอไปดูหน่อยว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกบ้างเนาะ ในส่วนของคำแนะนำนะคะ จากไพ่ให้กับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ความรักของคุณก่อนสิ้นปีนี้นะคะ มาดูกันไพ่ขึ้น 7 ไม้เท้านะคะ The Devil มีพลังงาน เด็กถือไม้เท้านะคะ 4 เหรียญ แล้วก็มี The Star ขึ้นมาเนาะ โอกาสในการเริ่มต้นทิศทางของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แรงดึงดูด ทิศทางตรงนี้มันว่าคุณต้องมีความหวังอะไรเกิดขึ้นนะ Healing ตัวเองให้มีความพร้อมนะคะ Heal จิต Heal ใจ เป็นพลังงานของการที่อาจจะต้องต่อสู้ ต้องฟันฝ่า ถ้าเราแบบมีเป้าหมายที่มันค่อนข้างใหญ่เนาะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะมีสิ่งเร้าจากภายนอกเข้ามารบกวนเราด้วย ก็อยากจะให้มีโอกาสของการเริ่มต้นที่ดี สี่เหรียญมีพลังงานของการแบบคิดพิจารณานะคะ สิ่งต่างๆด้วยความรอบคอบที่สุดเนาะ เหมือนประมาณว่าใครเข้ามาเนี่ยเราอาจจะต้องคิดแล้วคิดอีก พยายามคิดให้ดีว่าเราจะไปในเวไหน ในสเต็ปไหนดีนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นหรือพัฒนาความสัมพันธ์ต่างๆเนาะ ก็ถ้าคุณอยากมีโอกาสที่มันเป็นความหวังใหม่ของคุณจริงๆ มนว่าก็จะต้องแบบ healing จิตใจรักษาใจให้มีความพร้อมและช่วงเวลานี้ shining ความเป็นตัวเองนะคะ เสน่ห์ในตัวคุณหรือว่าความเป็นตัวตนที่คุณต้องการอะ เหมือนว่าคุณจะสื่อสารออกไป ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงของการที่แบบคุณจะได้โปรยเสน่ห์ ได้ใช้เสน่ห์ดึงดูดโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ มันขอไปดูกันหน่อยว่าในส่วนของลัคนานะคะ แล้วก็ราศีเนาะ จะมีชาวลัคนาราศีอะไรบ้างที่จะเข้ามานะคะ หาชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ชาวกันย์นะคะ เมษ พฤษภ แล้วก็ธนูนะคะ ประมาณนี้เนาะ เราขอดูหน่อยช่วงวันที่นะคะ ที่คุณอาจจะได้เจอนะจ๊ะ วันที่ 7 17 27 ได้นะ 4 14 24 แล้วก็ 11 21 31 ประมาณนี้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆก็อยากให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ส่วนไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบไม่สบายใจก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ มนอยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานบวกจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ